สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป รับชม Apexbeat Swift ที่อยู่ในกล่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ มาถึงมือสักทีนะครับ นั่นก็คือ Apexbeat Swift นั่นเองอยู่ในกล่องนี้แล้วนะครับ ก็ pre ไป pre ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะแล้วก็ทางร้านค้านะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็เพิ่งเริ่มจัดส่งนะครับ เมื่อเมื่อวานเนาะเออเขาบอกว่าแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นต้นไป แต่นี่ก็ สิบ สิบ นะที่ได้ แต่คิดว่าคลิปวันนี้น่าจะ สิบเอ็ด แล้วมั้งเออแต่ผมเพิ่งได้รับวันที่ สิบ สิบ นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า แกะกล่องกันไปเลย นะ โอ้โห มีใครซื้อสีนี้บ้างไหมครับ สวยไหม Blackpink in your area โอ้โห คือต้องบอกก่อนเลยว่า ตัดสินใจยากมากนะ ตอนที่เลือกซื้อนะครับ เพราะว่าสีส้มตัดไปเลย ตัดไปเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนกับตัว Apexbeat Speed ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็เลยลังเลว่าเขียว โอ้โห เอาเขียวแน่ ๆ เลย แต่พอใกล้เปิดตัวปุ๊บ ปรากฏว่าทางแบรนด์โชว์ตัวนี้ขึ้นมาอีก ยากเลยทีนี้เราจะเอาไงดีวะ จะเอาเขียวแบบสดใสหรือว่าดำสุดท้ายด้านมืดชนะเลิศครับ ก็เลยจัดสีนี้มา สวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสเปคละกันนะครับ ขอเป็นคลิปแรกเลยละกันนะ คลิปแรก อี พี หนึ่ง ก็คือแกะกล่องเล่าเรื่องนั่นเอง เดี๋ยวเชิญรับชมครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว upper เลยนะครับ upper เนี่ยเป็นวัสดุ ที พี อี อี นะครับ ก็คือทางแบรนด์เนี่ยใช้ชื่อว่า Super Aura Mesh นะครับ อ่า ความรู้สึกการสัมผัสก่อนนะ มันคล้ายๆ โห เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นวัสดุ upper ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ มันจะเหมือนเหมือนกับ motion wrap ใน ASICS นะครับ รวมไปถึงตัว mesh ที่มันอยู่ใน Hoka Rocket เอ็กซ์ สอง นะ เป็นลักษณะผ้าใบลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นอะ่ะ เป็นเหมือนผ้าเต็นท์ๆน่ะ ซึ่งดูดีกว่าตัว Speed เยอะนะ ตัว Speed นี่แบบ โอ้โห ผมรีวิวไว้แบบตรงไปหน่อยจนแบรนด์ต้องส่งมาให้อ่ะ เออ ก็อ่ะว่ากันไปนะครับ เป็นวัสดุที่ดีมากนะครับ เป็นวัสดุที่ความรู้สึกผมว่า โอ้โห ผมชอบที่สุดอะ upper ที่ประมาณเนี้ย เออ ชอบมากๆนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูนะ น่าจะมีการระบายอากาศได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตรง toe guard ด้านบนก็ขึ้นโครงเล็กๆนะ อ่า ขึ้นโครงแล้วก็สังเกตว่าก็จะเล่นลวดลายนะครับ สัญลักษณ์ Apexbeat นะครับ เป็นโลโก้แบบใหม่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยทำเป็นตัว A เหมือนตัว A เลยเนาะ ทั้งด้านนอกด้านในนะ เออทำเหมือนเป็นลายนะ แต่จริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นตัวโครงช่วยอุ้มโอบกระชับตัวเท้าเราด้วยนะครับ ตัวล็อกเท้าเราด้วยนะ มันจะขึ้นเป็นโครงตรงนี้เลย เห็นไหมที่เป็นตัว A อ่า จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนตัว ที พี ยู ขึ้นมาโค้งๆนะครับ แล้วก็ตัวเชือก ตัวเชือกเนี่ย ดีไซน์แปลกๆนะ เออ มันจะเป็นเหมือนเชือกไนล่อนส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าดูใกล้ๆอะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบตะปุ่มตะป่ำอะคือมันจะเย็บนะ มันจะเย็บขอบออกมาให้เป็นตุ่มๆตุ่มๆอีกแบบหนึ่งเป็นวัสดุอะไรวะเนี่ย เออ น่าจะช่วยให้การมัดแน่นยิ่งขึ้น แต่ผมว่าเออ ก็เท่ดีนะครับ สวยดีนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ อ่า ไม่ได้ยึดติดกับตัว รองเท้านะครับ มันจะยึดเฉพาะด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านบนตรงขอบลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบเหมือนผ้าไมโครไฟเบอร์ เป็นตัว สกลาดนะ อ่า นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านท้ายบริเวณนี้ก็จะเขียนว่า Apexbeat นะครับ บริเวณ Heel Counter ก็จะบุฟองน้ำ วัสดุเป็นแบบเออลื่นๆดูดีอ่ะ เออ บุฟองน้ำหนาระดับหนึ่งเลยนะครับ น่าจะล็อกข้อเท้าได้ดีเลย มาถึง insole นะครับ insole ก็ ผมว่านุ่มดีนะ ในในรุ่นแรกอะครับ ในรุ่น Speed อะเออ มันจะมีปัญหาเรื่องตัว insole เลื่อนย่นร่นอะไรต่างๆ นานาที่แบรนด์ก็แก้ไปแล้วแก้ไปอีกนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าน่าจะปรับปรุงมาแล้วก็นุ่มๆ ถอดได้ไหม ไม่ได้ ถอดไม่ได้ครับสำหรับ insole นะครับ โดยรวมภาพลักษณ์ผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะ รวมไปถึงด้านท้ายนะครับ ก็จะมีแถบ reflect ตรงนี้นะครับ แถบ reflect สะท้อนแสง เพิ่มความปลอดภัยในการวิ่งตอนกลางคืน ตอนเช้ามืด หรือว่าช่วงที่แสงน้อยๆนะครับ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยมี reflect สะท้อนแสงตรงนี้ด้วยนั่นเอง มาถึงพระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับอ่าที่ผมให้ดูตั้งแต่แรกแล้วเนาะตรง midsole นั่นเองนะครับ ก็มีระบุเขียนข้อความไว้เลยนะ S Power Foam นะครับ ตรงนี้ S Power Foam นะครับ ก็เป็นโฟมพื้นฐานก็คือเป็นโฟม PEBA ที่ ปรับปรุงสูตรใหม่นะครับ มาจากตัวรุ่น Speed วันนั่นเองนะครับ โดยที่มีเนื้อโฟมมากขึ้นนะครับ หนาขึ้น หนาขึ้นจากเดิมก็มีความสูงเพิ่มขึ้นหนาขึ้นนะครับ ด้านท้ายเนี่ย stack height นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ขณะที่ด้านหน้าเนี่ย สามสิบสองมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็คือ drop แปด นะครับ สี่สิบ มิลเนี่ยก็คือตรงพอดีเป๊ะตามกฎของ World Athletics นะครับที่จะสามารถเอาลงแข่งขันรายการอย่างเป็นทางการได้นะครับ ตัวโฟมเนี่ยจับดูรู้สึกได้เลยว่า เอาแค่จับก่อนนะ feel แบบเดียวกับตัว Rocket เอ็กซ์ สอง เลย feel แบบนั้นเลยนะครับ โฟมแบบโฟม Pebax ตัวนั้นเลยนะครับ ก็ปรับปรุงมาจากตัว Speed นะครับ อย่าง Speed เนี่ยมันยังให้ความรู้สึกนุ่มจริงนะ แต่ว่ามันยังแบบ แน่นๆ แล้วก็ดูทื่อๆไปนิดนึงนะครับ แต่ Swift เนี่ยแค่สัมผัสนะ ยังไม่ได้ลองสวมนะ ผมยังรู้สึกได้เลยว่า นุ่มละมุนเท้ามากๆเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่านี่ สอง ชั้นนะครับเขาจะเจาะรูตรงนี้ด้วยแน่นอนแหละเป็น Super Shoes นะครับ ก็จะมีตัวแผ่น carbon plate นะครับแทรกอยู่ตรงกลางนะครับเป็น power plate ด้านท้ายเออด้านล่างเขาก็จะเขียนไว้เนาะนี่ power plate เดี๋ยวผม insert ให้ดูนะ แล้วก็เป็นลายแบบคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยนะที่ทางแบรนด์เขาบอกไว้นะ ก็คือความแข็งของตัว carbon plate ในรุ่น Apex Swift เนี่ยครับมีความแข็งถึงระดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แข็งมาก อ่า คือเห็นตามที่ผมลองดูข้อมูลนะครับ แบรนด์ทั่วๆไปที่เป็นรองเท้า Super Shoes เนี่ยความแข็งก็จะอยู่สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรืออย่างในตัว Xtep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Pro นะก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ Apexbeat Swift คู่นี้ความแข็งของแผ่นคาร์บอน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลองมางอกัน ไม่กระดิกเลยนะ ไม่งอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันนุ่มนะ แต่ว่าพอแผ่นคาร์บอนแข็งๆ ลักษณะเนี้ยน่าจะดีดแรงส่งมันพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ผมเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วกัน ไม่ได้บอกว่ามันเป็น model change หรือว่าเปลี่ยนแปลงจากรุ่น Speed นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นรุ่นใหม่มาเลยนะ มาดูที่ เอาโซนะครับ พื้นเอาโซ อ่าด้านบนนี่ครึ่งบนนะครับ ก็ให้มาเต็มเลย ใช้ชื่อว่า non slip rubber นะครับ ชื่ออย่างนี้ก็ตรงตัวเลยครับ non slip ก็คือไม่ลื่น เดี๋ยวเอาไปลองดูนะครับ ช่วงนี้ฝนฝนอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวไปลองดูว่าพื้นเปียกๆเป็นยังไงนะครับ ตัวยางจับดูก็รับรู้ได้ถึงความหนึบมือเลยนะครับ แล้วก็เล่นลวดลายของโลโก้ Apexbeat ด้วยนะอ่าโลโก้ใหม่ของเขานะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะมีเปลือยโฟมแค่ตรงนี้นะเออช่วงที่เปลือยผมว่าหน้าเท้ามันก็จะกว้างขึ้นด้วย ส่วนท้ายนะครับก็จะแปะมาเต็มสองข้างอ่าสองข้างแล้วก็ ผมว่าหนาพอสมควรเลยอะประมาณสัก สองสาม มิล คือให้มาหนาเลยแล้วก็หนึบๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยใช้ชื่อว่า High Abrasion Rubber นะครับ ก็ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือเพิ่มความทนทานความสึกนั่นเองนะครับ เพราะว่า เอ่อเรียกว่า คนส่วนมากแล้วกันผมเชื่อว่าเป็นคนส่วนมากนะ คนส่วนมากที่วิ่งหรือออกกำลังกายเนี่ยน่าจะน่าจะลงกลางเท้าส้นเท้ากันเยอะมากกว่านักวิ่งที่ โปรแล้ววิ่งเก่งแล้วเนี่ยก็จะลงปลายเท้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เสริมความทนทานด้วยยางตัวเนี้ยที่ช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ให้มายาวด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องความทนทานผมคิดว่าไม่น่าห่วง จับดูเนี่ยรู้เลยว่ายางเหนียวแน่นหนึบมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองชั่งน้ำหนักกันดูนิดนึงแล้วกันครับสำหรับคู่นี้จะเป็นไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ นี่ ปึง สองร้อยเจ็ด สองร้อยหก กรัมนะครับ รู้สึกว่าทางแบรนด์จะบอกว่า ให้สเปคมาน่าจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม แต่เนี่ยเครื่องชั่งผมก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานมากนักนะ ก็ประมาณเนี่ยครับ สองร้อย นิดๆ ถือว่าเบามากนะครับ เบากว่านี้ก็น่าจะเป็น Next Percent สามนะ ถ้าถ้าวัดจากเครื่องชั่งผมนะ สองร้อย กรัม ถือว่าเบามากเนี่ยเบาจริงๆนะครับ ก็ ไม่อยากพูดเยอะเพราะผมเชื่อว่ามันเปิดตัวมาหมายถึงว่า มีสื่อต่างๆเนี่ยออกมาเยอะแล้วนะเกี่ยวกับสเปค แต่ก็อยากจะทบทวนกันอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ชอบอ่านนะ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอไปลอง on feet สวมใส่ แล้วก็เล่าถึงความรู้สึกครั้งแรกให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะครับไปใส่กันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาลองสวมใส่นะครับ เจ้าตัว Apexbeat Swift ความรู้สึกแรก first impression แรกที่สวมใส่เข้าไปนะ บอกได้เลยว่า หยาบได้ไหมแม่งโคตรดี เออฟังอีกทีได้ไหมครับ แม่งโคตรดี เออ ไม่อยากหยาบเลยแต่ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดี นุ่มมาก เออ นุ่มมากนะครับ คือนุ่มเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งก่อนว่าอาการอย่างนี้จะมีการยุบยวบหรือเปล่านะ แต่คือนุ่มมาก feel นี้เลย feel ที่ผมบอกว่านุ่มที่สุดนะสำหรับ Super Shoes ที่ใส่แล้วรู้สึกนุ่มนะครับ ก็จะมี Hoka Rocket เอ็กซ์ สอง นะครับ แล้วก็ New Balance Fuel Cell เอส ซี Elite วี สาม ตัวนี้นุ่มอย่างนั้นเลย เออ แต่ feeling อ่ะนาง เอส ซี Elite ยังยุบยุบจมจมนะ แต่อันเนี้ยมันนุ่มแน่น คือ คือนุ่มแล้วไม่ยุบอ่ะ โอ้โหดีว่ะ ลงไม่ทันอ่ะ ลงคลิปไม่ทันอ่ะ ไม่อยากพูดเยอะเลยลงคลิปไม่ทันสิบสิบไง เออ ป้ายยาเพื่อนๆไม่ทันเลย เพราะว่าซื้อแล้วน่าจะลดเยอะช่วงนี้เนาะ ไม่ทันก็ซื้อสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วกันนะ หรือว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไปซื้อเลย บอกแค่เนี้ย เดี๋ยวค่อยไปสรุปท้ายคลิป เอาเป็นว่าความรู้สึกดีเลย นุ่มนะ feeling ที่ผมสัมผัสได้นะ สัมผัสคล้ายๆกับเจ้าตัว Hoka Rocket เอ็กซ์ สอง เลย อืม นะ แล้วก็ความมั่นคงดี อย่าง Rocket เอ็กซ์ สอง อ่ะ ยืนแล้วจะเชิดๆอย่างนี้นิดนึง อ่าหงายหลังหน่อยนะ แต่อันนี้คือลงได้เต็มเท้านะครับ ยืนตรงได้เลยนะครับ แต่หน้าก็เชิดนะ อ่า สังเกตว่าเห็นไหม หน้าเชิดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ มีความกลิ้งไหมอ่ะ ห้องแคบเหลือเกินกู โอ้โห เป็น Rocket นิดนึงเลย สัมผัสได้เลยครับว่าแถวแถวบริเวณตรงจมูกเท้าที่ลงเท้าอะครับ ที่จะ toe off อะมันเป็นนูนๆโค้งๆสำหรับการกลิ้งเลยนะ อยากวิ่งแล้วว่า อยากวิ่งกับมันจริงๆ เออ ดี นุ่ม อ้าว เหยียบโฟมให้ดู ย่ำให้ดูสิ เอาด้านไหนก่อน ด้านส้นก่อน อืม โอ้โห โอ้ยดีดีดี Apexbeat รอบนี้คือแบบ เออดี ตอนที่ตอนที่ผมรีวิว Speed หนึ่งเนี่ยนะ Apex หนึ่งจุดห้าหรืออะไรเนี่ย โอ้โห ผมติเขาไปเยอะอะก็ขอโทษแบรนด์ด้วยนะ พูดตามความรู้สึกเฉยๆ คนว่าดีก็ดีแหละ แต่ว่าคู่นี้ ต้องไปลองวิ่งก่อน แต่เอาเป็นว่า first impression คือดีเลยอะความรู้สึกมั่นคงนะครับ เดินได้เต็มเท้า อ้าวท้องก็แคบแล้วเดินเยอะไม่ได้อีก โอ้โหอ่า แล้วก็มีความโค้งกลิ้งนะครับ ของตัวทรง rocket อยู่นะ อ่า นี่ โฟมด้านหน้า อ่ะเอาย้ำให้ดู โอ้โห ดี เออ ดีจริง เอาเป็นว่า ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะอ้อนิดนึงแล้วกัน นิดนึงแล้วกัน ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ลิ้นรองเท้า ผมว่าลิ้นรองเท้าแม่งใหญ่ไปหน่อย เออ แล้วมันก็มามาค้ำๆตรงข้อเท้านิดนึง แต่ว่าไม่ระคายเคืองนะ อ่ะ งอเนี่ย งอก็ไม่รู้สึกว่าลิ้นมันมากดข้อเท้านะ เพียงแต่ว่ามันใหญ่แล้วมันก็มาคลุมพอดีนึงเนาะ น่าจะเล็กกว่านี้นิดนึงเนาะ เออ อันนี้รู้สึกส่วนตัวนะ ลิ้นป้านไปหน่อย <laughs> ผมว่า เออ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้กดข้อเท้าเหมือนอย่างในที่ผมรู้สึกในบอสตันสิบเอ็ด หรือว่าพวกโทริน โทรินอะไรอะโทรินห้าเหรอ เออ ลิ้นมันจะแข็งแข็งบาดข้อเท้า ตัวนี้ลิ้นใหญ่ก็จริง แต่ว่าลิ้นดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นกว่าตัว Speed เมื่อก่อนนะ เออ อ่ะ นิดหนึ่งแล้วกัน แต่ที่เหลือคือ เดินแค่นี้รู้สึกได้เลยว่าไม่ล้มแล้วเดินโคตรสบายเลยอะนุ่มมาก เฮ้ย คือเห็นพี่ๆที่อาจจะเป็นนักวิ่ง elite นิดนึงที่แบรนด์ส่งไปให้แล้วเขาก็เริ่ม เริ่มลองไปใช้งานแล้วก็รีวิวกันตามเพจต่างๆ เนี่ย ก็คุยว่าดีแล้วนะ อยากวิ่งแล้วว่า on feet ไม่พูดเยอะแล้วกัน on feet ก็พูดไปเยอะแล้วบ้าเอ้ย on feet เอาเป็นว่าความรู้สึกแรกของการสวมใส่เจ้าตัว Apexbeat Swift คู่นี้ ประทับใจโคตร ดีเป็นความรู้สึกที่ผมชอบมากๆเลยนะ สรุปส่งท้ายคลิปอีกนิดนึงแล้วกัน นิดเดียวพอ เออเดี๋ยว อี พี สองต้องรีบมาแล้วล่ะ อยากไปลองวิ่งแล้ว ไปท้ายคลิปกันหน่อย และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการ on feet สวมใส่ครั้งแรกกับเจ้าตัว Apexbeat Swift คู่นี้นะครับ ย้ำท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ มัน มีรองเท้าไม่กี่คู่นะ ที่ผมสวมครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามัน ใช่ขนาดนี้มันว้าวขนาดนี้เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งก่อนแหละ แต่เอออันนี้พูดถึงแค่ครั้งแรกที่ใส่เข้าไป ครั้งแรกที่สวมย่ำเดินดูนะ นึกไม่ออกเลยว่าคู่ไหนที่ผมใส่แล้วรู้สึกแบบว้าวขนาดนี้ คือคู่นี้ต้องบอกก่อนเลยนะ คู่นี้ซื้อเองนะ เออ คู่นี้ซื้อเองไม่ได้สปอนเซอร์นะ เออ จริงๆ พูดจากใจเลยว่า เฮ้ยดี คุณต้องมีอ่ะ พูดถึงราคาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ราคาคู่นี้ทางแบรนด์ตั้งไว้เท่าไหร่วะ รู้สึกว่าจะ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ อ่า หมายถึงราคาป้ายเลยนะ แต่ว่าตัวแทนจำหน่ายหรือว่าในเพจนะครับ ก็จะปรับราคาลงมานะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆนะ ในช่วง สิบ สิบ วันเนี้ย คือผม pre ไปก่อนไง pre ไปก่อนก็ใช้โค้ดประมาณนึงแล้วกัน แต่ช่วง สิบ สิบ เนี่ย กดนู่นกดนี่นะ ยังไม่รวม coin ที่มีนะใน Shopee อ่ะ เหลือ สามพันเก้าร้อย อ่า เพราะฉะนั้นผมขอตีกลมๆว่ามันราคา สี่พัน แล้วกันนะครับ ความรู้สึกมันเหมือนกับในครั้งแรกที่สวมใส่นะ มันเหมือนกับ Hoka Rocket เอ็กซ์ สอง นะครับ Hoka Rocket เอ็กซ์ สอง ที่นุ่มแน่นดึงดังเลยนะ ยังไม่ลองวิ่งนะครับ แต่ Rocket เอ็กซ์ สอง ราคาเท่าไหร่ครับ ทวนกันอีกที แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Rocket เอ็กซ์ สอง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คู่นี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราเอาราคาตั้งขายเนาะ แต่พอซื้อไปซื้อมาเนี่ย อยู่ในราคาสักประมาณ สี่พัน เนี่ย เออยังไม่ต้องดู อี พี สอง แล้วกันครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ยังไม่ต้องดู อี พี สอง ผมบอกตรงนี้เลยนะว่า ไปกดซะ เลือกสีที่ชอบนะครับ สวยทุกสีแหละ แต่ไปกดก่อนเลย ผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่ๆสำหรับ Apexbeat Swift นะ ยังไงเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งให้มันรู้จักมันมากขึ้นนะครับ ว่าเอ้ยที่ผมแบบพูดขายของขนาดนี้นะ เออย้ำอีกทีนะนี้ซื้อเองนะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ไปลองวิ่งดูอีกทีแล้วกันว่าความรู้สึกเนี่ยมันจะสมกับครั้งแรกที่ผมสวมใส่มันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าบอกก่อนเลยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับว่าด้วย feeling แบบนี้นะ ด้วยราคาแบบนี้นะ แล้วก็ยิ่งเป็นแบรนด์ไทยอีกนะครับ ผมคิดว่า ครั้งหนึ่งคุณต้องได้ลองอ่ะ เออ ผมอยากให้คุณลองจริงๆนะ เดี๋ยวไปวิ่งก่อนและ อี พี สอง มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ กับเจ้าตัว Apexbeat Swift คู่นี้ สุดตีนจริงๆ จะพูดสุดตีน สุดตีนก็ได้อะสุดตีนจริงๆ ความรู้สึกแรก เดี๋ยวไปลองพูดขนาดนี้นี่แค่ลองสวมใส่นะ ไม่รู้ อี พี สอง นี่จะเวอร์ขนาดไหน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับ ขอไปลองวิ่งสัก ยี่สิบสามสิบ โลก่อน แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังใน อี พี สอง ลองวิ่งกับเจ้าตัว Apex Speed Speed อะไรล่ะ Apexbeat Swift อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เฮ้ย โอ้โห ไม่มีใครทักเลยเหรอ ขอบคุณนะครับ Concept Speed ด้วยนะสำหรับเสื้อสวยๆนะ เป็นเสื้อทีเชิ้ตนะ รุ่น เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Midori นะ นี่ ข้างหลังเท่ๆอย่างนี้ มีสีส้มด้วย ส่งท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันนะครับ อวยหน่อย <laughs> อวยหน่อย <laughs> โอเค ก็ฝากติดตาม อี พี สอง ด้วยนะครับ คลิปนี้คงยาวไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะบอกว่าไปซื้อนะ ไปซื้อยังไม่ต้องดู อี พี สอง ครับ ไปซื้อเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน อ้าว ไม่หวัดดีเหรอ Subscribe ด้วยนะ อี พี สอง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ